สวัสดีค่ะ วันนี้มีข่าวดีของวงการบันเทิงมานำเสนอค่ะ คุณศรีริต้าคลอดลูกสาวแล้วฉายแววสวยหน้าตาจิ้มลิ้มมาก ใครเป็นแฟนคลับคุณศรีริต้าบ้างมารวมตัวกันตรงนี้เลย เรื่องราวน่ายินดีแห่งวงการบันเทิง หลังจากเมื่อหลายเดือนก่อนศรีริต้าเจนและสามีนักธุรกิจหนุ่มกรณรงค์เดชออกมาเปิดภาพเซตสุดหวานฉ่ำราวกับพรีเวดดิ้งจนหลายคนถามว่า เตรียมแต่งงานรอบสองหรือเปล่าจนที่ในที่สุดออกมาประกาศข่าวดีกำลังมีทายาทคนที่สอง ล่าสุดคุณกรณรงค์เดชสามีของศรีริต้า เจนเซ่น ได้ออกมาประกาศข่าวดีผ่านอินสตาแกรมด้วยรูปภาพเท้าและมือของลูกคนที่สองซึ่งตอนนี้คลอดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมแคปชั่นว่า นางฟ้าตัวน้อยของเรา เรียกว่าตอนนี้น้องกวินลูกชายคนแรกก็เป็นพี่ชายเต็มตัวแล้ว หากย้อนไปก่อนหน้านี้ทั้งสองเคยออกมาให้สัมภาษณ์หลังจากประกาศข่าวการตั้งครรภ์ลูกคนที่สองว่า ตอนแรกเคยคุยกันว่าจะใช้วิธีการของหมอแต่บังเอิญว่าเขาเลือกมาเกิดก่อนที่จะได้ใช้ อาจเป็นเพราะเราบำรุงร่างกายดีมากเขาก็เลยมาก่อนที่จะถึงฤกษ์ที่วางไว้ ขอแสดงความยินดีกับคุณศรีริต้าและครอบครัวนะคะรอติดตามชื่อน้องและรอชมความน่ารักของน้องค่ะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ